สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีค่ะ เตรียมรับรถนะคะ จากร้านเคลือบแก้วนั่นเองค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ซูเปอร์เลยนะคะ ร้านขับเคลือบแก้วนะคะ อันดับหนึ่งของชลบุรีค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะสำหรับรถที่ผ่านการเคลือบแก้วนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ส่งมอบสู่มือลูกค้าจังหวัดนะคะฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมความสวยนะคะ หลังจากขัดเคลือบแก้วกันดีกว่าค่ะ โอ้โห นี่นะคะคือสภาพรถนะคะ ที่ผ่านการขัดเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้จะเป็น Toyota Fortuner นั่นเองนะคะ TRD ค่ะ นี่นะคะสวยๆ หล่อๆ เลยค่ะสำหรับนะคะ การขัดเคลือบแก้วนะคะ เราก็จัดให้แบบเต็มระบบนะคะ เงาวับนะคะ กระโดดกระเด้งกันเลยทีเดียวเชียวค่ะนี่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่แห่งหนตำบลใดทางเราบริการสไลด์ส่งฟรีถึงที่บ้านเลยนะคะ สบายใจได้เลยนอกจากนี้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดอาจจะเป็นกังวลใจนะคะ ทางเรามีนะคะแฟ้มแดงๆนะสีสดแบบนี้ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ จะมีเอกสารตัวรถนะคะ ใบรับประกันกล่องเครื่องเกียร์และที่สำคัญค่ะ จะมีนะคะหนังสือรับรองตัวถังและเลขไมล์ออกให้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวรถนะคะ หรือว่าข้อมูลนะคะ ผู้ซื้อนั่นเอง รับประกันชิ้นส่วนตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวถังมาอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะสำหรับของแถมนะคะ เบื้องต้นที่เราจัดเตรียมกันไว้ให้ค่ะมาค่ะ ลำดับแรกเลยนะคะ น้ำมันนะคะ เติมให้เต็มถังเรียบร้อยค่ะ อีกทั้งนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถเราก็เตรียมเดินสายไว้ให้นะคะสำหรับตัวฟิล์มคันนี้นะคะ ทางเราติดฟิล์มให้ใหม่นะคะ ซึ่งเมื่อฟิล์มแห้งสามารถนำกล้องนะคะ ไปติดกับกระจกด้านหน้ารถได้เลยค่ะนี่นะคะ สภาพนะคะ โดยรวมนะคะ สวยงามสุดๆค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะ พบกันที่ปลายทางนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้ทิพย์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเรามารับรถนะครับที่นะครับร้านเคลือบแก้วซูเปอร์วอชนะครับ ตอนนี้นะครับเตรียมขั้นตอนการส่งมอบลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าลูกค้าจะรับรถไหมนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปกันครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ที่จังหวัดนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ลูกค้านะครับ ซื้อรถแบบไม่ต้องดูรถนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ลูกค้าเนี่ยจะรับรถหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีกประมาณ 3 นาทีนะครับ ถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็เข้ามาลึกพอสมควรเหมือนกันนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเจอกันครับที่บ้านลูกค้า นะครับเราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับกำลังทำการนะครับนำรถสไลด์ลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าเนี่ยนะครับจะรับรถไหมนะครับติดตามชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะให้ลูกค้าตรวจนะครับ สภาพรถว่าคันนี้สวยไหมแล้วนะครับ แล้วพร้อมที่จะรับรถไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณลุงนะครับ ดูตรวจรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับทำการนะครับรับรถนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณลุงกันว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้นะครับ ลูกชายคุณลุงซื้อรถแบบไม่ต้องดูรถนะครับซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยมาส่งคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเขาดูรถเรียบร้อยชอบใจรับรถเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณลุงกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณลุงนิดนึงนะครับคันนี้เป็นไงบ้างครับรถนะครับ สวยไหมครับ
สวยครับ
สวยเลยเนาะโอเค แล้วก็อันนี้เราพร้อมรับรถเลยนะครับ
พร้อมเลยครับ
โอเคครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณลุงมากนะครับ ที่นะครับ ซื้อรถจากทางเต็นท์รถoatarthomecarของเรานะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ
ใจมากเลย
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ